นี่ค่ะก็เฮ็ดแล้วๆไปแล้วอ่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะบ่อกุ้งค่ะ นี่ค่ะเป็นบ่อ อ้าวซ้อเจ้าเฮ็ดหยัง
นึ่งข้าว
นึ่งข้าวติ จะได้หยังกิน
ซุปมะเขือ
ซุปบักเขือ อันนั้นก็เป็นตาแซ่บแท้ เอ้ย เจ้าซุปบักเขือติใส่แลง
เออ
แหมเป็นตาแซ่บเนาะ อย่างในหม้อเจ้าต้มบักเขือติ
ต้มบักเขือนี่
นั่น ป๊าด ซุปบักเขือ เข้าเบิดแล้วเด้ในกล่อง
เปื่อยเด้อ
สิเอาไปเก็บน้ำน่ะ สิให้เจ้าตัวได้กินแล้ว
เจ้าคือเข้ามาตะเว็นแท้ เจ้าเกียกุ้งไป
เกียแล้วเด้
เกียแล้ว ซ้อยูนค่ะพ่อพี่น้อง เขาจะมาเกียกุ้งใส่กันซุปบักเขือพะนะใส่แลง
อัน ย่าหางเบิ่ง
อิหยัง
เบิ่งลองเฟซเบิ่งว่าอีหลีกับแม่ใหญ่เฮ็ดอีหยังกัน
อีหลีกับแม่ใหญ่ใส่
มีกับแม่ใหญ่เลือดเฮาน่ะ ตอนนั้นน่ะผู้ใดลงบ่
ที่จากเขาติดตามตาซ้อยูน ซ้อเจ้าอัน มื้อนั้นมาฉันไปเฮ็ดอันนั้นอยู่ อันคนฮ้องขึ้นมาเฮ็ดอยู่คูสานะ คนฮ้องขึ้นมาแม่ใหญ่สายว่านะ แม่สายว่านะ ย่าฮ้องขึ้นมาซ้อยูนพะนะ อ้าว บ่แม่น ว่าจั่งซี้ล่ะติ ว่า คนติดตามซ้อยูนบักหลายเด้
หยัง
อันนี้พาเจ้าไปถ่ายคลิป อันเฮาไปถ่ายคลิปกินก้อยกุ้งบ่
เจ๊อีก
มื้ออื่นเช้า
มีเมียยามใด
เอาไอ้ติ๊กเมียได้มื้ออื่นเช้า
เอ้า
แต่ว่าฉันทันกลับ ฉันมาเรียนเลย
เฮียป่ะ
ฉันมาเรียนเลย ฉันทันกลับ
มาเรียน
เออ มาเรียนอีกรอบสอง
เอาเขาอันนั้นไปฝึกงานติ
ฝึกงานทันแล้ว ฝึกอีกรอบสอง หันฝึกรอบแรก แม่น
อันนี้ไปเรียนสาขามื้อเก่า
แม่น ก็สิได้ถ่ายคลิปเจ้าให้ลงให้เจ้าดูๆ FC ก็สิติดตามบักหลายเด้อบัดเนี่ย
แม่นเนาะ
FC ก็สิติดตามบักหลาย อันนั้นแม่นเว้าอีกแม่สายอีกก่อน อันฮ้องขึ้นมาว่าบักฮ้องบักแฮงเลยเด้ เอาบ่แม่นตัวพะนะ แสดงว่าคนติดตามซ้อยูนบักหลาย
โอ้ย
คนติดตามบ้านเหล่ายาว หมู่นั่นเด้ หมู่บ้านเหล่ายาว บ้านสองห้อง บ้านฝางเด้
ผู้ฮ้ายเพิ่นนี่เป็น
อ้าย คนติดตามเนาะ สูผู้ฮ้ายกะสิหยัง คนติดตามบักหลายบักเต๋อหนึ่ง มื้อเจ้าสิออกไปไสบ่เนี่ย
เป็นหน้า
ไปหน้าตาเช้าบ่
พระเจ้า
ติ
ส่งคนนั้นมันลั่นเอาใหายล่าเต็มส่งมึง
เราหยาคือเก่า
ให้โลดใส่งามงามส่งสีเขียวนะ ใส่งามงาม
ลั่นเอาใหายท่านในบอกมึง
เฮ็ดข้าวแลงสู่บักเขียพะนะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เอ้ย ซ้อยูน อันนี้พาเฮ็ดคลิปอันเฮ็ดคลิปตำบักหุ่งกินกับก้อยกุ้งจังซี่เนาะ
ไอ้เปี้ยเหรอยาย
จะว่าคือบ่ซ้อ
คือ
เออ คนก็สิติดตามบักหลายได้แต่เบิ่งเด้อแต่สิติดตามว่าหลายว่าจักว่าหลายบ่หลายว่าไปเองแม่นบ่
ก็กินนั่นเดียวนะ
ว่าไปเอง
ถ้าตูเป็นเชิงวังไฟพ้นก็ติดตามหลายแล้ว
ตี คลิปใดเจ้าได้เบิ่งไป
ในเรื่องแล้ว
ตี ฉันเอาลงคลิปเติมบังไฟกับมีซอน้อยซอกายซอฟอร์ดซ้อยูนสี่คนไปหาแม่ยายต่ำ ทนายเนาะเอ้ยซ้อยูน นะคะที่ประจำวันซ้อยูนมื้อนี้ได้สู้บักเขียพนาวาอีกก่อน
ห้อง ห้องหมดแห้งเสียเสีย
เออไม่ใช่สายห่องขึ้นมาบักแห้งซ้อยูนพะนะ
โอ้ สายใดเด้อนี่
ฮะ
สายบัดเงา
เออ
นับไปยังไปหาหยา
หาหยา
โอ้ยนายเนาะ
นายเนาะพะนะ โอเคค่ะพ่อพี่น้องค่ะ
บ๊ายบาย
ฝากคิดฮอดคิดถึงบ๊ายบายฝากติดตามเนี่ย กะเทยเลี้ยงกุ้งนาวาเนี่ย
โอ้
เอา
ว่าติดตามกัน
<laughs> ติดตามด้วย
แล้วว่าไม่
เออ โอเคค่ะ
โอเคไป